สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพามาสอนทำซอสราด sweetdeco กัน ประสิทธิภาพมันเหมือนซอสราดไดโซะเลยค่ะ ซอสราดไดโซะอันนี้ นะก็อุปกรณ์เรานะคะจะเป็นถ้วยใส่ถ้วยคนแล้วเราก็ใช้เป็นถ้วยเครมมันก็มีเปื้อนๆเดี๋ยวไม่เป็นไร น้ำเปล่า สีผสมสีน้ำสีผสมอาหาร สีอะไรก็ได้นะคะมุกใช้เป็นสีน้ำนะ สีอะคริลิกด้วย ช้อนคนกาวค่ะกับน้ำมุกใช้เป็น POA นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากอันดับแรกนะคะ ใส่ กาว ลงไปเลย ใส่ลงไปมุกมีช้อนเล็กนะแล้วก็ใช้ช้อนเล็ก ตวงมันเลย
อ๋อยังครับผมยังไม่ถึงขั้นนั้นครับยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ ก็เราคุยกันแล้วครับผมว่าเรากำลังศึกษาอยู่ครับผมก็ต้องเข้าใจที่เราตอบด้วยครับว่าเรา
โอเค
วันนี้ว่ายน้ำ
นี่นะคะ จะได้แบบนี้แล้ว
ไม่ว่ายแล้วเย็นแล้ว
นะคะ
ไปว่ายวันอื่น
นี่ได้แล้ว เมื่อได้แล้วค่ะผสมน้ำ ทีละนิดนะ แล้วก็ค่อยๆคนเพราะกาวมันเหนียว แล้วน้ำมันเหลวมันรวมตัวกันแล้วมันจะ กระเด็นได้ กระเด็นไหม สูตรนี้ง่ายมาก 3 อย่าง
หนูก็เพิ่งได้รู้จักตอนที่พี่ชินคุยเนี่ยแหละ ก็เคยเจอค่ะแต่ว่าก็รู้สึกเขาก็เป็นคนน่ารักดีนะคะค่อนข้างจะเรียบร้อยน่ารักหนูก็โอเคค่ะถ้าพี่ชินมีความสุขหนูก็มีความสุขแม่ก็โอเคนะคะแม่ก็ตอนนี้รู้สึกว่าแม่หนูไม่ห่วงแล้วค่ะเพราะว่าพี่ชินเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะแต่ว่า แม่ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับหนูค่ะห่วงถ้าพี่ชินเจ็บอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะแต่ก็น่าจะไฟเขียวแล้วล่ะค่ะ
พอได้แล้วใส่สีน้ำลงไปเลยมุกใช้เป็นสีน้ำตาลแล้วแต่เลยนะคะแต่คนชอบว่าจะใส่สีอะไร หยดลงไปสักประมาณ2 หยดเนาะ
พี่ชายมาแล้วค่ะด้านหัวใจของโซฟี่เทเองก็ยอมรับนะคะว่ามีหนุ่มแวะเวียนมาขายขนมจีบอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีใครสามารถฝ่าด่านพี่ชายสุดหวงไปได้และยืนยันว่าตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ค่ะ
นี่นะคะสีมันจะอาจดูเป็นเข้มๆแบบนี้แต่ว่าพอเวลามันแห้งไปเนี่ยมันจะใสๆเหมือนอันนี้เลย เหมือนกับโซล่าไดโซนะคะ
เป็นไรน้องไม้ นั่งหน้าบวมอยู่
นี่นะคะ ไม่ได้เลย จะใส่อะไรเพิ่มไม่ได้เดี๋ยวเราให้ดูโซล่าสีนี้มันสีเข้มมาก เห็นไหมดูดิสีเข้มไหม ใส่ผสมลงไปหน่อย หยด2 หยด 5-6 หยด นี่นะคะ อันนี้คือไม่ต้องใส่ก็ได้นะลองใส่ ไปดู
แค่เปลี่ยนเป็นซิม 4G Advanced Forward พร้อมของรางวัลแรงๆแห่ง
นี่ได้แล้ว เพราะว่ากาวเวลาแห้งมันจะใส นี่นะ ก็ได้แล้วนะคะซอสราด sweetdeco ของเรา เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีตอนที่มันแห้งเนาะขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ